มาสวัสดีทุกคนด้วยอยู่ผม ARTLOTSO เจสมิงตอนนี้อยู่กับ map แล้วพี่
The Rake REMASTERED เขาทำใหม่อะนะ
พี่มันมืดเกินไป
เฮ้ยเดี๋ยวก็หากันเจอวิ่งหา
พี่เจอศพคน
ทำไมมืดมิดอย่างนี้เนี่ย
ไปฉายใช่ไงเนี่ย
มืดมิดมาก
กดถือมาแล้วกดคลิกไง
ฟองเลย
คุณบอกการเปิดไฟฉาย
อยู่ไหนกันนะ
บอสวิ่งติดขอบ map ไปดิ ผมเจอบ้าน
โอเคกูติดขอบ map แล้ว
เอ้าไอ้เหี้ยบ้านเป็นรูอย่างงี้เหรอบ้านเหี้ยอะไรเนี่ย
พี่จำมาเนี่ย พี่มืดเกินไปมืดเกินไป
จำมีแต่ต้องโดน The Rake ตีให้ตายอ่ะ
เฮ้ยพี่เจอเพื่อน เฮ้ยสวัสดีนาย
ใคร
พี่ภาพสวยมากภาพสวยมาก
ดีไหม
เอ๊ะโหตาแดงแป๊ดเลยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วแย่แล้ว
ภาพสวยมากแล้วก็มืดมาก
อาจจะมีเช้านะ
เฮ้ยเชี่ยนี่เล่นผ่านโทรศัพท์หรือไม่ก็แท็บเล็ตมันบอกด้วยเย็ดเข้
เกมนี้มีเช้าไหมวะ
จะไปรู้ไหมพี่
ขอแบบคมๆ
ของผมหาอะไรนะ
ตอนนี้กำลังเลาะแมปอยู่เอ้ยอะไรวะน่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเอาเฮ้ย
เอ้ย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 
ไอ้
กูอยู่ประมาณกลางๆแมปอะกูอยู่ประมาณกลางๆแมป
ใจเต้
พี่ระวังมุมนั้นนะเว้ยมุมนั้นมีตัวตาแดงๆอยู่อะแถวๆมุมนู้นอะ
อะ
บอยให้สาดไฟฉายไปมานะ
เออ
มาเผื่อคนจะเห็นเลยเนี่ยหนูมาเจอพี่เนี่ยเห็นมีไฟฉาย
พี่ตามเพื่อนอยู่พี่ตามเพื่อนอยู่เฮ้ยตอนนี้อยู่
อ่ะพี่ตามมานะ
โอเค
ขอบแมปแล้วนะ
ไปเลยไปเลย
ขอบแมปอะโอเคพี่เราติดขอบแมปไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอกัน
เราจะเลาะเข้าแมปไปเรื่อย
เฮ้ยเพื่อนเจอเศษเหล็ก เห็นไหมปะ
ๆพี่ระวังนะเว้ยมีตาแดงๆด้วย
เฮ้ย
มีคนตาย
เพิ่มเสียงนะเพื่ออรรถรสที่ดียิ่งขึ้น
นี่อะไรอ่ะ
อรรถรส
เฮ้ยเอาตกใจหิน
อะไรอะไรอะไร
เฮ้ยเอ้ยหงไง
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไอ้
นี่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 
ตาเขานำโชค
นี่อยู่กับเจ้านี่นี่เดี๋ยวขอแนะนำให้รู้จัก
เอ้ยรวมแก๊งรวมแก๊ง
ที่อะไรอ่ะ FC อ่ะ ดูโจไม่วะ
มืดเกินไปว่ะ
มันมืดมาก
จริงหมาเพี้ยนนี่มืดเกินไป
ค่อยๆเดิน กลัว
วิ่งเลยสัส เฮ้ยตรงนี้โคตรสว่างเลยว่ะ
เออ
ๆเฮ้ยโอ้โห
พระจันทร์เต็ม
จ้าเชียว
อ๋อไฟหอไฟ
ดวง
หอสลิงขึ้นไปได้ไหม
เอางั้นก็ขึ้นดิรออะไรอ่ะ
ขึ้นนี่เฮีย
รอขึ้นก่อนเลย ข้างบนอาจจะมี
ขอบใจ <laughs> ปากหมา
ความตาย
อุ้ย มีคน
เหี้ย เตะมาได้ไหม
ได้หมด เฮ้ยไอ้พวกนี้
อุ้ยเฮ้ยพี่มึงลองกดดูดิ ระบบดีมากมึงลองกดดูดิ
อะไรอ่ะอ๋อ
หุ้ย
ไอ้เหี้ยมีท่าทางด้วยมีท่าทางด้วย
โคตรโหด เฮ้ยบอสแสงสว่าง
อุ้ย ไอ้เปรตเอ้ยใครผลักกูเนี่ย
แสงสว่าง ขึ้นมา
ใครผลัก หวยเกือบตาย
ไปถามแม่มึงอ่ะผลักได้ไหม
พี่เกือบตายพี่เกือบตาย
เฮ้ย
จอแดงมากจอแดงมาก
งง อ๋อไม่อยากให้ save power ไว้เอาเรื่องของมึงอะ บอสเห็นไฟตรงนั้นไหมไปกันไหม เฮ้ยมาดูเลือดได้ด้วย
พี่ ข้างล่างพี่มันวิ่งมาแล้วพี่มันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเอ้ยเอ้ย
มาแล้วมา
ล่วงหนูล่วง ช่วยด้วย
ปีเข้ามาแล้วปีเข้ามาแล้ว
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
กูลงกูลง
ชุบหนูที
โอ้ย
กูไปสักที
กูโดนแดกมาแล้วไอ้เหี้ยกูโดนแดกมาแล้ว กูตาย
ไปชุบหนูที
ชุบพี่อะไรพี่มันวิ่งไล่แดกพี่อยู่
เฮ้ยปีนขึ้นประหอคาร
คาน คานเป็นอะไรวะน่ะพี่
ไปแล้ว
stamina หมด stamina หมด ไม่ เนี่ย
กูโดนผีเปิดไอ้เหี้ยกูโดนผียำ
เฮียกูเนี่ยจอห์นซีน่ามึงใครรู้จักกู you can see me you can see me อ่ะ
เชีย พี่ต้องหากันแล้วเพื่อน
เออเราต้องหากันละ
เปิดไฟฮะ
เดี๋ยวจะวิ่งไปหา
เฮ้ยกูเกิดตรงที่ไหนไม่รู้แต่สว่าง
กู remap อีกแล้วอะเกิด remap อีกแล้ว
กูอยู่ตรงภูเขาอะไรอย่างอะสว่างมาก
อ้าวบอลบอกขึ้นมาข้างบนสิจ้า
ขอวิ่งวนก่อนเผื่อจะเจอ
เฮ้ยพี่สวัสดี ที่เดิมแล้วปะเนี่ย
ไอ้ไง ไอ้บอลรู้ว่าทำไมหนูไม่ตาย
ทำไม
หนูแกล้งตาย
แกล้งตายอย่าแล้วมันแกล้งตายได้เหรอ
ไม่ถ้าโดนตีแล้วล้มไงแล้วมันไม่เอาหนูต่อหนูเลยนอนแงกอยู่ไงคิดว่ามันตายคิดว่าหนูตายมันก็เดินตามบอสต่อคือมันเดินมาดูเช็คหนูแล้วมันนั่งดูเลยเว้ย
กูอยู่ในแมปอะ
ปิดทำไม
ปิดปิดปิดมันอยู่ข้างล่างไม่เห็นเนาะ
บอส ปิดมันก็มาอยู่แล้วบอสไม่รู้เหรอ
มันอยู่ข้างล่างมันเดินอยู่น่ะ เฮ้ยเช้าแล้ว
เช้าแล้ว
เฮ้ย
แม่งพี่ได้ตังค์ไหม
นั่นใครอะกูเจอบุคคลปริศนาใครอะเสื้อดำๆ
พี่ได้ตังค์ไหม
เฮ้ยกูอยู่กูเจอบ้านวะ
ไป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 
ไปหาร้านค้า
ว่าเก
เจอ
กันดิพี่เดี๋ยวพี่ลองก่อน
มนี้น่าจะมันมาก
เฮ้ยเหี้ย
กูเจอบ้านโล่งๆร้าง
โอ้
เฮ้ยพี่เอ้ย
จ้า
เฮ้ยมีระบบล้มด้วยเหี้ยเจ๋งด้วย
ล้มแล้วลุกได้
ๆพี่ส่วนไหนอะ
สำรวจ map ก่อนดิสำรวจ map ก่อนวิ่งไปกลางประมาณกลางๆ
เดี๋ยวเขาอยู่ประภาคารที่เดิม
map อะเว้ย
A few moments later.
เออว่าร้านค้าเหี้ยเจอร้านค้าเว้ย มีอะไรขาย
คนเดิมเลย
เออเหี้ยของเซตเดิมเลย
อืม กูเจอถ้ำวะ
กูขอแผนที่กันนี้ ขอศึกษาแผนที่กัน
บอลมีซื้อไม้ได้ด้วย
เออมีไม้ขายแล้วโอ้900นะ
เฮ้ย จอห์นซีน่าผู้นี้เก็บสนิมมาเอามาขายแล้ว บอลเอาอะไร
กูเอาแผนที่จะเอามาศึกษา map
ว่าเวลา
อ้าวไอสัตว์
อ้าว
โอเคอ๋อแผนที่เพิ่งโหลด
กูเจอไว้ได้ปะ ไอ้ประภาคารเมื่อกี้ป่าวะ
เอา เงินไม่พอ
โอเค shop ที่ปั่นไฟรถบัส แล้วก
เอาทำไมหนูดูไม่ได้
็ ดูไม่ได้วะ
หนูดูกับบอสไม่ได้บอสดูได้คนเดียว
โอเคงั้นรับไปซะ
พี่อยู่ตรงไหนนะ
เน็ตกากแป๊บนึงนะไอพีมาแล้วพีมาแล้วพีมาแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะใครวะเจอใครวะ
เฮ้ย บอสใครวะ
ในสุดก็ได้เจอสักที
ชิบหายละ
โอ้โหไอ้เหี้ยเจอกันปุ๊บมืดปั๊บเลย
ชิบหายละ ร้านค้าอยู่ใกล้ถ้ำซะด้วยร้านค้าอยู่ใกล้ถ้ำซะด้วย
เสียงอะไรอ่ะ พี่ต่อ
ไม่ใช่พี่ต่อกูส่งรูปภาพให้
ไปเลยบัส
แผนที่
อ๋อ พี่รอหนูด้วย เฮ้ยเอ้าแผนที่โหลดแล้วอะ
เอาไฟมาส่องไหมมองไม่เห็น เออ เออส่องไว้ส่องไว้
สองให้แล้ว
เออ
เฮ้ยคล้ายๆเดิมเลย
บ้านโอเคโอเคโอเคไปตรงรถบัสกัน
หนูคอยเอาไฟชี้บอสมานะบอสจะได้เป็น spotlight man
ไม่ต้องละที่ไอ้นี่ละ
เดินผลักเขาอะ
ไป
โทษครับโทษครับ
เดินผลักหนูกระเด็นรัวๆเลย เฮ้ย stamina เกมนี้โหลดช้าเหมือนเดิมเลยว่ะ
เออจริง ช้ากว่าเดิมแล้วมึงพี่
เดินช้ากว่าเดิม
มึงมองรอบๆดิ มืดมากว่ะ
หนูกลัวหันไปแล้วกลับมาทีบอสวิ่งไปแล้วอะจมุดไปแล้วตามไม่ทัน <laughs> บอสระวังเลยหนูก่อกลุ่ม
เฮ้ยเฮ้ยอะไรสั่นๆวะ
หลังอะมันอยู่ข้างหลัง
โอ้โอ้แย่ละ run run away
ตาแดงแดง
ว่าอยู่อะไรมันสั่นๆหัวกูเมื่อกี้
มันคำรามข้างหลังหนูไปเย็นหันไปมอง
สาวิดาบทเยอะ
เฮ้ยบอสเราสามารถเห็นมาจากไกลๆได้ตามฟ้าเอ้ยตามขาว
ไฟแดงแดงอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ นี่ไงพีทที่พีทเคยอยู่อ่ะบอส
เฮ้ย
เดี๋ยวมันตะโกนเฉยๆ
เออ
ตะโกนเฉยๆก็เฮียแล้ว
ไปกันไปกันพวกเรานี่นี่ สุดชีวิตสุดชีวิต
อย่าทิ้งหนูไอ้
กูเหนื่อย กูเหนื่อยกูเหนื่อย
กูก็เหนื่อยเหมือนกัน
มันไปเอาหนู
แล้วมันจะเอาพวกเราแน่ๆเฮ้ยนี่มัน
เอ็นชิน
เฮ้ยนี่มัน
หนูอยู่ถ้ำ บอสอยู่ไหนอะ
ขึ้นไปบนประภาคาร
เอ๊ะ เห็นไฟป่ะ
ที่อะไรอะ ทำไมตรงนี้ไฟสว่าง
เออกูอยู่ตรงเนี้ยประภาคารไง
เราจะเปิดไฟอยู่ประภาคารด้วยพี่ เดี๋ยวกูดูต้นทางให้นะ
ลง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 
บอสเมื่อกี้มันวิ่งฉีกออกหนูไปมันหัน
อุ้ย
มามองหนูแล้วมันก็หนีไปเลยคือ
ลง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 เปิดไฟทิ้งไว้เฉย
มันไม่แค่ มันดึงหน้าหนูไปบอส
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยบอสแอนิเมชันโคตรเท่เอ้า
โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห มีการตกมาเจ็บนิดหน่อยพัดตก
ยามาเว้ย เฮ้ยเดี๋ยวมีฮิวคนอื่นได้ไหมพีท
จัดซีพีจัดซีพีพี
เออเจ๋งดิว่ะ
พี่บอสฮิวคนอื่นได้ด้วยว่ะ
เดี๋ยวส่องไฟฮะส่องไฟฮะ เฮ้ยเจ๋งด้วย
คิวเสร็จกูหันหน้าไปจ้าเอ๋ทำไงเดี๋ยวพี่
ฮิวได้หลายรอบบอส
เออฮิวของพี่เหลืออีกสองครั้ง
คนหนูมันไม่บอกเฮ้ยหนึ่งครั้งเองไม่เป็นไร
มีเหลือมีเหลืออยู่ เฮียดรอปใช้คุ้มเลยรอบนี้ อัปเดตใหม่เจ๋งเนี่ยวะ
ตาดาดาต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 า
เฮ้ย
ตาตาตา
เฮ้ยเฮ้ย
ตาดาตาตาดา
ร้านค้าเนอะคุณก็บ้าน
โอ้
เอาขายเอา นึกว่าขาย
เฮ้ย
เฮ้ยไปเลย
บ้าน
อุ้ย
เฮ้ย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 
เข้ามาเข้ามา
บอสอย่างนี้มัน เพลงยังไม่แตก
โอเค
ได้เหรียญรัวๆเลย
แล้วนี่คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยวอกกี้วอกกี้ทอกกี้
เฮ้ยเก็บก่อนมันไม่คุยกับเพื่อน
อย่าเปิดไฟดิพี่
ปิดปิดปิด
ปิดไอ้เหี้ยเปิดไฟเดี๋ยวมันแดกไฟประตูพี่เดี๋ยวประตูปิดไม่ได้เราสวย
อ๋อ อ๋อพอ รู้แล้วมันอะไรด้วยมันจับจากไอ้พวกนี้เราเว้ย
เอาไปคุยกับคนอื่นนะ
พวกของที่เราใช้อะมันจะจับเลย ดูเลย
ใช่อ่ะ
ไอ้ตอนอยู่ข้างบนเราเปิดไฟกันทุกคนวิ่งมาเลยวะเห็นไหม แต่พอเราปิดอะเห็นว่ามันยังเดินอยู่เลยเดินเดินเดินเลย
เออ
ไอ้ฟอร์มมาเลเซีย
เออ
โอ้โหทะลุ
ปิดไฟอะ
เห็นทะลุมานี่เลย
เพื่อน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 
จะเอ๋
อ๋อ คนนี้
ช่วยไหมไม่เอาอะ
เฮ้ยมีนาฬิกากี่โมงแล้ววะ เฮ้ยดูหน่อยอย่าห่วงไง
เจดี
<laughs> เอามาแบ่งกันดิเอามาแบ่งกันดิ
เอ้ยเอามาแบ่งกันดิ
2 นาที 56 วิ
โอเคเหลืออีก3 นาทีอ่ะเออ
เอาไอ้เปิด พีซ อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเคาะประตู ก็ยังจำได้แม่งทะลุหลังคาลงมาได้เหี้ย ดูรูหลังคามันยังทำได้อีกว่าวะ
ทำได้เลย ฮัลโหล
ใครเปิดไฟไว้สัก ฮัลโหล กดไง
กดใช้แล้วก็พิมพ์ฮัลโหลพิมพ์ได้เลย
เหมือนจะพิมพ์ได้เลย
ก็กดคลิกทีนึงอะนะ ก็พิมพ์ไปเลยข้างบนอะกดทับแถบเอ้ยไอ้ขวามืออะไรที่มันเป็นขีดขีด
ช่างมาก ศึกษาแผนที่อันนี้เฮ้ยพีทไฟมาส่องไงมองเห็น
มามา
โอเคโอเค
เฮ้ยประตูเปิดไว้พี่ไปปิดดิ
เออ
มันบอก The Rake มาที่นี่มันบอกเงี้ย เมื่อกี้ ไม่มีหรอกไอ้พวกปัญญา
ว่า
ฮะ
อะ
อะไรกันอะไรกัน
ว่าตอนแรกไม่รู้นะมันไม่รู้อะ
ดูไหน
อะไรนะ
เนี่ยใต้ไม้เนี่ยอ๋อดูกลับมาแล้ว เฮ้ย
ไม่
ช่างกลนะ
เอากูขึ้นมาดิเฮ้ยกระโดดเสีย stamina ด้วยเฮียโคตรเฮียเลยเสียเยอะกว่าวิ่งอีกเหี้ย
มา
แปดคืออะไรอ่ะ อ๋อ
อะไรวะอ๋อ
บอสมายืนดิเดี๋ยวหนูกระโดดให้
มันชนมันไม่ได้ไม่ใช่วะชนได้อะ
นี่ไงสูตร
คุณได้เนี่ย
กูขึ้นเก้าอี้แล้ว เอาขึ้นไม่ได้ไอ้เหี้ย เอาขึ้นไม่ได้ไอ้เหี้ย แต่ไม่น่าไป
หัวใจเต้น เฮ้ย
อะไร
ปิดไฟ
อ่ะเปิดไฟ
ปิดไฟ เขาเปิดทำไม หลังบ้าน
โอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยสั่นสนั่นสั่นสะเทือน
เชี่ยตกใจ
บอกให้ปิดไง
เอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยนั่นเปิดไอ้เหี้ยนั่นเปิด
เปิดประตูหาแม่มึงอะ
วิ่ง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  พี่
ไอ้เหี้ยมันจะเปิดประตูทำไมเนี่ย
ทำอะไรดิพี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันยำกูแล้วโอ้ยไอ้เหี้ยจะตายแล้วเออ กูเละอะไรเหี้ย แล้วกูมานอนตรงมึงพอดีด้วย
กูยังไม่ตายกูยังไม่ตาย
กูยังไม่ตายกูยังไม่ตาย
ยู
พี่ช่วยเราด้วยช่วยบอสกันเลยพี่ เออไปหมดทั้งทีมเลยเหี้ย
ไอ้เป็ดนั่นมันจะเปิดประตูทำไมวะ
ไอ้เหี้ยนั่นแม่งเปิดประตู
เปิดหาพ่อมาเปิดไมค์แล้วพูดไว้
ไอ้เด็กเหี้ยไอ้เด็กเหี้ย
โอ้ยเอาเช้า
โอ้โหทุเรศ
โอ้เช้าว่ะโอ้ย
ไอ้บันไล
เนี่ย
มันจะเปิดประตูทำไมไอ้พี่หลัง
เอาสวัสดี
พี่มันจะเปิดประตูทำไม
กูอยู่ตรง
เออเปิดเอาเอ้ยเอา บอลเราได้
เอาได้ 2500 ได้25 อ๋อเราตาย
ทำไมหนูได้เราได้คะแนนนี่ หนูได้100
ได้ 2500เฮ้ยกูได้57
กูได้ 49
อ๋อ kill player มันจะได้เพิ่มด้วยหนูได้75